ไอ้ตอนไม่แน่ใจจะมาเมื่อไหร่ครับ โซน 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 เฮ้ย ฮัลโหล เอ้า หลังเดียวกันปะวะเนี่ย อ๋อ คนหลังเดียวกันปะวะ หลังไหนวะ เอาเหรอช็อปเปอร์เหรอ โอ้โห
เอารถกูหายไปไหนวะ เฮ้ยเพื่อนรถกูหายไปไหนเนี่ย
อะไร
รถอ่ะ
ไม่รู้
เอาเชี่ยกลับยังไง
เอา
กูขโมยมาเลยนะ
รถใครอ่ะ
ไม่รู้กูขโมยมาแล้วจะกลับยังไง
เอาตกลงมาไหนตกลงให้พี่ให้ให้ให้เราเจอใคร
เออนี่เราให้นายเจอคนนี้ว่ะไอ้เปา
ใคร ใคร
นี่
เอ่อสวัสดีครับผมชื่อช็อปเปอร์ครับ
เป็นแก๊งที่แบบว่า
ช็อปเปอร์
ที่นู่นแก๊งแตกอยู่ที่นู่นก็เลยย้ายมานี่
อ่าฮะ เพิ่งมาวันแรกเหรอ
ใช่ใช่
เอ่อ ใช่ครับ
สอนดิสอนดิ
คุณช็อปเปอร์เหรอ
สอนเชิงดิ
ครับผม
ครับผม
สวัสดีครับ
ผมชื่อตุ้ยนะไอ้
เออสอน
ตุ้ย
กูตกลงไอ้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 กูตกลงกูชื่ออะไรได้วะ
เชิงดิ เอาตุ้ยดีกว่าตุ้ยเอ
ตุ้ยนะ
เอฟ เออคลองสิบสองหมู่บ้านกินเฮาส์
โอเคครับ ครับ ผมชื่อตุ้ยครับ
อันนี้รุ่นรุ่นรุ่นใหญ่เหรอครับเนี่ย
ก็ก็พอสมควรครับผม
วัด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 ดีครับวัดดีครับ
หนึ่ง
ก็พอ
รุ่นใหญ่
สอนสอนงาน
สมควรครับ
รุ่นใหญ่รุ่นโต
ดิสอนงานดิสอนงานเด็กใหม่ดิ
ไม่ไม่ไม่โตครับไม่โตแต่ก็เจอได้ครับ
<coughs> รออะไรเล่ารออะไรเล่าแฟรงค์
ยังไงดีพี่
คุณเพิ่งมา คุณเพิ่งมาเอ้ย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 เดี๋ยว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 
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยหยอกหยอกหยอกเออเฮ้ยน้อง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 มัน
อ้าวสัตว์เอ้ย
นี่ใครนี่ใครนี่ใคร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 
ทักทาย
ผมผมผมชื่อแฟรงค์ครับ
แฟรงค์
ไม่ได้นะเปิดเพื่อนกูอย่างนี้
แฟรงค์แฟรงก์เฟิร์ต
แฟรงก์เฟิร์ตกับช็อปเปอร์เหรอ
เฮ้ยให้มึงไม่ให้เกียรติลุงกูเลยแฟรงค์กูยังไม่ทันไม่กูแค่ให้มึงขู่เฉยๆมึงต่อยทำไมเนี่ยมึงขอโทษพี่เข้าไปแล้วยกมือไหว้พี่เขาดิ
เอาพี่ อ๋อโทษทีมือไวไปหน่อย ขอโทษครับพี่ขอโทษครับ
มึงยกมือไหว้ดิเดี๋ยวกูตบหมวกหลุดเลย
ได้ครับพี่
อืม
เออเออมึงมึงมึงไหว้ไหว้สวยๆดิ
มันมันรู้ซะบ้างว่าใครเป็นใครเนี่ย
อืมมึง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 มากไปแล้วนะนะมึงมากไปแล้วนะ
ไม่ดูรุ่นเลย อืม
ขอขอโทษแทนน้องผมด้วยครับผม
เย็นโคตร
ได้
มันสื่อสื่อสาร
ตึงโคตรตึง
ขอโทษครับพี่
สื่อสารกันผิดสื่อสารกันผิด
อ๋อไม่เป็นไรครับ
ขอโทษครับ
ครับผมไม่ไม่โกรธครับ
เออ
แล้วเปิดกาชาอยู่เหรอ
เออใช่ครับจะมาช่วยเปิดไหมครับ
อ๋อไม่ไม่
เดี๋ยวเปย์เดี๋ยวเปย์
ไม่ช่วยครับผมผมผมมีอยู่แล้วครับ
มันบอกมึงจนอ่ะมันบอกมึงจน
อืมโอเคครับ
ผมพอมีครับมีไม่เยอะแต่ก็แต่ก็ได้ครับพอมีครับผม
อ๋อครับผม
เจ๊ถ่อมตนถ่อมตน
อันนี้ อ่าอ่าอันนี้อันนี้อยู่แก๊งอะไรครับเนี่ย
ผมอยู่เสียไม่ได้ครับ
เสียไม่ได้
เฮ้ย
ใช่ครับ
หัวหน้าแก๊งชื่ออะไรครับ
ตอตติ
ตอติ
เฮ้ย
ใช่ครับ
อืม ไม่ค่อยคุ้นชื่อเลยนะครับเนี่ย
ผมเป็นเพื่อนสนิทเขาอะ
ว่างๆพาเขามาแนะนำให้รู้ให้ผมรู้จักหน่อยครับคุณตอสอะไรเนี่ย
ได้ครับถ้ามันเลิกกินเหล้ากินยาเดี๋ยวจะพามันมาครับ
เห็น <laughs>
โอ้โหมันติดเหล้าติดยา
ครับ
ใช่ครับเดี๋ยวเราคงได้เจอกันครับ
ก่อนจะคุยกันกูถามตรงรถกูอยู่ไหน
แล้ว ว่าไง
หมายถึงว่าเจอแบบไหนครับ
ฮะ
รถกูเนี่ย
ในฐานะแบบไหนศัตรูหรือว่ามิตรครับ
รถอยู่ตรงนั้นอะ ริมทะเลอะ
โอ้ยมึงก็เอาไปนะ
ครับผม อะไรนะครับคุณช็อปเปอร์
เจอกันที่เจอกันแบบไหนครับหมายถึงเจอกันแบบศัตรูหรือเจอกันแบบมิตร
ไม่รู้ครับแล้วแต่เวรแต่กรรมจะพาไปครับ
ให้อนาคตมันเป็นเอ่อเครื่องพิสูจน์นะ
ถูกต้องครับผมยังไงก็ได้ครับใครดีกับผมผมก็ดีครับ
ครับ
แต่ถ้าใครไม่ดีกับผมผมก็
ครับ
ดีอยู่แล้วครับเพราะเพราะผมเป็นคนดีว่าไงครับ
เอ้า โอเคโอเคครับ
ครับผม
คำคมใช่ไหมนะครับ
ไม่ควรจะให้ผมร้ายหรือควรจะให้ผมดีอ่ะ ผมได้หมดอ่ะ
เอา เอาแบบที่ว่าคุณเจอผมแบบไหนคุณก็เอ่อ ทำกับผมแบบนั้น โอเคไหมครับ
ได้ครับก็ขึ้นอยู่ว่าใครทำใครก่อนแล้วกัน เราเองเราก็คุยกันดีๆอยู่แล้วครับ
ครับ ใช่ครับยังไงผมก็ยินดีที่ได้รู้จักคุณ
ใช่ครับ วันนี้เราเป็นเราวันนี้เราเป็นเพื่อนกันแต่ว่าถ้าอนาคตเราเสื้อเราสูทคนละสี
เอาเป็นเพื่อนกัน
เราก็คงจะได้ เจอกันอีกรอบหนึ่งครับครับผม
ถ้าคนอย่างผมอ่ะถ้าผมได้เป็นเพื่อนใครแล้วอ่ะถึงจะสูตรคนละสีตีกันให้ตายไงมันก็ยังเป็นเพื่อนกันอยู่ดีอะ
ก็ถูกครับใช่อันนั้นมันเรื่องอันนั้นมันอยู่แล้วครับแต่แค่เราใส่เสื้อคนละสีเท่านั้นเองเฉยๆครับเราเลยตีกันแต่ถ้าเราไม่ใส่เสื้อเราก็คงไม่ตีกันครับ
นับถือครับ
มันอยู่แค่มันอยู่แค่เครื่องแต่งกายครับ
respect ครับ respect ครับ
ครับคุณช็อปเปอร์ใช่ครับ
ครับครับคุณเปา
ใช่ครับอันนี้คุณช็อปเปอร์อีกคนหนึ่งคุณฮาเล่เหรอหรืออ๋อ
เอ่อไม่ครับ
อ๋อ
เอ่อไม่ใช่อะไรครับแฟรงก์เฟิร์ต
อ๋อโทษโทษโทษครับโทษครับอ๋อคุณแฟรงก์เฟิร์ต
เขาล้อเลียนด้วยดิพี่
อ๋อไม่ไม่ไม่ล้อเลียนแค่ผมจำชื่อไม่ได้เฉยๆก็ชื่อน่าจะสอดคล้องกันไง
ไม่มึงไม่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 
ดีไม่ใช่บอกเป็น แอล เอ ก็ดีแล้ว
ยังไงก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ
ได้ครับ สักวันหนึ่งเราคงได้เจอกันครับ
ครับอาจจะได้แบบว่า
เอาเบอร์ผมไปไหมครับเบอร์คุณเบอร์อะไรครับ
ยินดีครับ เอ่อ สามศูนย์สองสี่หนึ่ง
โอเคครับ
เจ๊เจ๊รุ่นใหญ่ว่ะเพิ่งเคยเห็นมึงตึงครั้งแรกนะเนี่ย
ปกติเขาเป็นคนยังไงครับลุง
ผมส่ง message ไปแล้วครับ
ก็นิสัยดีครับเฮฮาใจดีครับ คนอื่นคนอื่นบอกว่าเขานิสัยเหมือนพระครับแต่ดูทรงหน้าเจ้าอาวาส ชอบทำบุญครับชอบทำบุญล่าสุดก็ไปทำอยู่มั้งเมื่อคืนน่ะ
มึงพูดอะไรซีซัว
หมายถึงว่าทำบุญไง
อ๋อ อ๋อครับ
อืม
เมมเบอร์ไว้ด้วยนะครับ
ครับคุณเปาวินวัฒน์
อ๋อครับผม
เยสเสียงอย่างตึง
ได้ครับ เบอร์ผมไม่ค่อยสวยหรอกนะ
โห
ครับ
ได้มายังไงครับซิมนี้
หึ
เบอร์นี้ได้มายังไงครับเนี่ยประมูลมาเหรอ
ธรรมดาเขาให้เอง
น่าจะเส้นใหญ่
เฮ้ยเฮ้ยตึง
น่าจะเส้นใหญ่พอสมควรนะเนี่ยเบอร์อย่างสวยเลยเนี่ย
ตึง
ก็ถ้า ไอ ซี ก็เจอกันได้ครับ โอ ซี อย่าเจอกันเลย
มึงจะเก๊กทำเหี้ยอะไรเนี่ย
ครับผมอะไรนะครับ
อ๋อไม่ไม่ใช่ครับผมว่าเก่งเก่งครับยืนนานเก่งมากเลย
อ๋อ อ๋อ อ๋อครับมันเป็นมันเป็นคนที่คุยครั้งแรกเรายังไม่ชินไงแต่ถ้าเราชินครั้งแล้วเราก็อาจจะเล่นกันได้ก็ได้แต่ตอน
ครับผม
อืมไม่ไม่ไม่เล่นได้ครับเล่นได้เล่นได้
นี้เรา อ๋อ
ครับผมเล่นได้เล่นได้
ผมยังไม่ชินนะครับผมยังไม่รู้นิสัยใจคอคุณว่าคุณเป็นคนยังไงครับ
<laughs> อ๋อเป็นคน
ผมไม่รู้ว่าคุณเล่นได้สุดแค่ไหนครับถ้าผมผมเล่นได้สุดผมจะได้สุดกว่านี้แต่ถ้าคุณเล่นได้แค่นี้ผมก็จะเว้นระยะไว้แค่นี้ครับ
แบบ
อันแน่
เผื่อมิตรภาพเรายังคงมีอยู่ครับผม
<laughs> ครับ
ใช่ครับ
ถ้างั้นเดี๋ยวผมขอตัวก่อนได้ไหมครับ
ตามนี้ ตามสบายครับใครผมไม่ได้ล้างคุณไว้
เดี๋ยวพอดีผม หาตังค์เปิดเปิดรถ
ใช่ครับ
<laughs> โอเคครับ
ผมไม่เคยล้างคุณไว้อยู่แล้วครับ
โอเคครับผม
เจอกันครับผม
เจอกันครับ
แล้วพาไม่เพื่อไม่พาเพื่อนคุณไปด้วยเหรอ คุณฮาเล่อะ
ผมเป็นลูกน้องเขาครับ
อ๋อ แฟรงก์เฟิร์ตเหรอ
ใช่ครับ
เป็นลูกน้องพี่ปะ
แฟงมา
เฮ้ยเย้เลยเนาะ
นี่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 คุณมีเอ่อมีสิทธิ์อะไรมาชวนลูกน้องผมไปเป็นลูก
มึงมีตังค์จ้างมันเหรอ
อ๋อผมแค่บอกเฉยๆว่าเขาน่าจะเป็นลูกน้องผมได้แค่นั้นเองแต่ถ้าไม่
น้องคุณ
เย้
เป็นก็ไม่เป็นไรผมแค่มาชวนไปเล่นๆอย่างนั้นแหละ
มึงมีตังค์จ้างเขาเหรอไปชวนเขาอ่ะ
มึงจะเอาเท่าไหร่ล่ะ
เย้
ครับผมตามสบายครับเจอกันครับ
ครับผม
ไปครับไป
แฟงมา
สุดยอดว่ะ
ชินี่เป็นกวนตีนจริงๆเลยนะแฟงมา
เฮ้ย
จริงพี่
เอ้ยด่าใครวะไอสัตว์
เออเปล่าเปล่าค
เออ
ไม่เขาด่าผม
รับเปล่าครับเปล่าครับเปล่าครับผมด่าผมด่าน้องผมครับไม่มีอะไรครับไม่มีอะไร
อ๋อ อ๋อโอเคครับผมแล้วไป
อย่าให้เจอรอบหน้า
ครับผม
เย้มันจะให้ตังค์มึงป่าวะน่ะรอบหน้า
ฮะ
บอกอย่าให้เจอรอบหน้า
ทำไม
ไม่รู้มันจะให้ตังค์หรือเปล่า
คือใครวะเฮีย
ให้กูถามเอาเอาเอาสะดุดสะดุด
กูไม่รู้ว่าคือใคร
เอามึงไม่รู้หรอคือใคร
เออไม่รู้
เอากูถามอันนี้ถามกูถามตรงๆเลย
กูไม่รู้ว่ากูใครเขาคุยคุยกูก็คุยปกติเขามาตึงกูก็ตึงไงเขามาตึง
มึงเก่งปะเนี่ยมึงเก่งปะเนี่ย
ไม่เก่งกูเฉยๆกูผ่านอะไรมาเยอะมึงก็รู้
อ๋อเออ ไม่ไม่คือเฮียนั่นมันก็จะมาอยู่เสียไม่ได้น่ะกูเลยงงว่ามึงทะเลาะกันทำไมวะ
ไม่ได้ทะเลาะเขาเรียกทักทายกันเฉยๆใช่
นั่นตกใจอะดิ
เขาจะไปอยู่เสียไม่ได้เหรอ
เออ
ก็ให้เขาเปิดกาชาไปก็ได้แล้วเขาเดี๋ยวก็เจอกันอีกทีนึง
เย้เป็นมิตรขึ้นมาทันทีเป็นมิตรขึ้นมาทันที
มันต้องมีตัวเชื่อมไง มันต้องมีตัวเชื่อมไง
อ๋อ
เอ้ยหรือมึงก็ให้กูกลับไปคุยอีกรอบนึงว่าเขาจะมาอยู่เสียไม่ได้เหรอ หรือไม่ต้องคุย
เออ มันจะไปอยู่ไหนอ้าวมึงคิดว่ามันจะไปอยู่ไหนสภาพอย่างมันนะ
อันนี้กูไม่อันนี้อันนี้ผมไม่รู้ว่าผมเขาเป็นใครอะไรยังไงผม
ผมทำไมผมทำไม
อันนี้กูไม่รู้ว่าเขาเป็นใครอะไรยังไงแต่ถ้าเขาจะมาอยู่กูก็กูกูก็ยินดีแต่มึงเข้าใจป่ะว่าคนไม่ไม่เคยคุยกันน่ะก็ต้องคุยอย่างนี้แหละเออ
เออ เออเออ อ๋อเออ โอเคโอเค
ใช่ใช่ใช่
เขาหมดตึงเลยนะขนาดไม่รู้จักอ่ะ ดึงเลยอ่ะเมื่อกี้คือดึงเลยอ่ะ
มันก็เป็นฟอร์มไปงั้นแหละ
ดึงทรงเลยอ่ะ
มันก็เป็นไปงั้นแหละ อืม
ก็อย่างเงี้ยเสียไม่ได้ก็เยอะเลยดิก็สี่สิบคนตึงเลย
ก็ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าอนาคตจะเป็นยังไง แล้วเราอ่ะมึงอ่ะ
กูเฮ้ยใครโทรมาวะ กูอยากอยู่กับโอเวอร์ว่ะมึงว่าไง
เฮ้ย
จริง
มึงอย่าอยู่โอเวอร์เลยมึงมาอยู่กับกู
ว่าไงแลมโบ้กูอยู่กับเพื่อนกูอยู่ เฮ้ยเอาลงทำไมอ่ะ
มึงคุยโทรศัพท์ไปเถอะกูรำคาญ
โอเคเดี๋ยวกู
คุยเสร็จแล้วบอกกูด้วย
อ่ะกูเสร็จแล้ว แล้วเพื่อนมึงวางแล้ว
อ่ะโอเคไม่กูต้องกลับไป
ไงกูสุดปะ
ไม่ต้องกลับไปคุยกับเขาแล้ว
เอาไปคุยกับใคร
ไม่ต้องคุยแล้วไม่เป็นไรหรอกเขามาอยู่แก๊งไหนกูยังไม่รู้เลย รู้แต่เขาว่าชื่อช็อปเปอร์กับแฟรงก์เฟิร์ตสองคน
เด็ก ไอบอนเฮดอ่ะกูเล่ากูเล่าประวัติให้แล้วกัน
อ่าว่าไป
จะหาว่ากูขิง
อ่าว่าไป
คือ อยู่ที่อีกที่หนึ่งอ่ะ คือพวกกูไปตบเขาจนแบบว่าแก๊งแตกอะไรเงี้ยนึกออกไหม
ที่ไหนวะ
ที่เอสดี
อ่า
กูไปตบเขาแก๊งแตก
ซิดนีย์
เออเอสดีซิดนีย์อะไรอ่ะไม่ใช่
อ๋อโทษโทษโอเคครับ
ซัมเดย์เออ
อืม
กูเลยไปตบเขาแก๊งแตกเมื่อวานนี้เลยเขาก็เลยย้ายเมืองมา
ครับ
ประมาณนั้นแหละ อืมโดยการทาบทามโดยไอบอลน่ะไอบอลไดมอนเฮดอ่ะ มันไปชวนเมื่อคืนน่ะมันไปชวนเลย ชวนบอกเฮ้ยมานี่ดิอะไรเงี้ยมันก็เลยมาไง แล้วมึงคิดว่าจะมันจะไปอยู่ไหนอ่ะมันก็ต้องไปอยู่เสียไม่ได้ปะ
อืม ก็ดีก็จะได้มีกำลังเพราะว่ากูเองกูก็ยังไม่รู้จักอะไรเลย
เออ
ใช่
มันก็กระเป๋าหนักอยู่
แต่กูไม่เคยเสียนะ
ไม่เคยเสียเลยเหรอวะ
อืมเพราะกูเสียไม่ได้
ให้เพื่อน ฮะ
อืม
คุณนึกว่าให้เพื่อนจ่าย
อ๋อครับโทษทีครับมึงก็ต้องเว้นให้กูพูดบ้างบางทีอะ
โอเค
ครับครับผม
ขอโทษ
ครับผม
ก็ กูถามจริงมึงจะอยู่เสียไม่ได้จริงๆเหรอวะ ว่ามาเส้นทางนี้ละ ก็คือไปสุด ศักดิ์ศรี
เส้นทางเดียวมันมีมันเส้นทางมันมีแค่เส้นทางเดียวนั่นแหละกูอยู่ที่อื่นไม่ได้หรอกกูต้องอยู่เสียไม่ได้
เอาจริงมึง
ชะตาฟาลิควิดให้กูเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว
มึงไม่ได้อยู่เสียไม่ได้หรอกแต่ว่ามึงรักเพื่อนมากกว่ากูดูทรงละ
อืม
อืมถ้าสมมติว่ามึงเจอเพื่อนไปอยู่สักที่หนึ่งไม่ใช่เสียไม่ได้มึงก็คงอยู่ที่อื่นตามเพื่อน
ใช่ กูมีน้องกูไงกูรักน้องกู
ยอดมันเคยรักมึงไหม
ก็น่าจะรักกูละมั้งไม่มากกว่าน้อย กูไม่รู้ว่าน้องเขารักกูหรือเปล่าแต่กูก็อยู่กับมัน
อ๋อ
ใช่
เออก็ดีแล้ว
มึงอ่ะมึงจะไปไหนอ่ะ
กู เป้าหมายกูอยากอยู่โอเวอร์ว่ะ
อ่า
กูชอบชอบสีชอบสีดำ
อืม
รู้สึกว่าสีดำแม่ง มันเหมาะสำหรับกูละมันเป็นเงาอ่ะเออกูอะเป็นเงาไง
อ่า มึงก็ไปอยู่ดิ
ก็รออยู่รออยู่
เชิญเชิญ เชิญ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 
อ่ะกูอยู่เสียไม่ได้ก็ได้ขึ้นรถ เออเดี๋ยวกูอยู่กับมึงเองไปถึงไหนถึงกันโอเคไหม
โอเค ได้ ได้
มีเบอร์ไหมหัวหน้าแก๊งเนี่ยเดี๋ยวกูอยู่ด้วยเลย
มันไม่มา
มันไม่มา
อืม
ชาติเจริญจริงๆ เนี่ย
เฮ้ยใจเย็น
เหรอ
เผื่อมันฟังอยู่
แต่มันเป็นคนรักเพื่อนอยู่นะแต่ถ้ามันเลิกเราได้ก็น่าจะดีอยู่
แน่นอน ได้ใช่
มันจะรับกูไหมล่ะมึงคิดว่า
เดี๋ยวกูคุยให้ว่ามึงเป็น คนสนิทกูเหมือนกันที่วัด
เป็นขี้ข้าแล้วกันกูเป็นขี้ข้าได้ไหม
ไม่ใช่ขี้ไม่ใช่ไม่ใช่ขี้ข้ามึงไม่ขี้ข้ากูที่นี่ไม่มีใครเป็นขี้ข้าใคร
เอ้ย เอาอย่างงี้ จะให้กูเป็นอะไรก็แล้วแต่ละกัน
อ่าใช่
เออกูเป็นได้อยู่แล้วนี่
แต่ก่อนที่มึงจะไปอ่ะ
ควายกู ควายกูก็เคยเป็นแล้วเฮ้ยเอาปะปนปะ
อ่ะ อะไรนะ ปล้นใคร
คนขายของ
ใครอ่ะ ใคร
เนี่ยเอาดิ
บอกว่าอะไร
บอกว่ามีตังค์ปะ ถามมาดิมีตังค์ไหม
ฮัลโหลน้อง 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 น้อง หูดับเหรอไม่ได้ยินพี่เหรอ
เฮ้ยเฮ้ยสุดยอด
พี่เรียกเนี่ยไม่หันหรือไงหืม น้อง ไอ้น้อง กูก็จะพูดกับมึงแล้วนะ
ปะ เอาล็อกรถ
เขาไม่อยู่ ไปเถอะ
เสียดายถ้าแม่งอยู่นะ
ครับผม
แม่งโดนละถ้าแม่งอ๊ะ
เออใจเย็นไอ้เหี้ย
ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
อ่าใช่โทษทีโทษทีตกลงมึงอยู่กับกูใช่ไหม
อยู่อยู่ได้อยู่ได้
มึงแน่ใจแล้วนะ
เฮ้ย
มึงน่าจะรู้นะว่ามึงอยู่กับกูเนี่ย มึงจะเจอกับอะไรบ้าง
เอ้ย เอาตรงๆมึงจะตีกับสีขาวใช่ไหมล่ะ
ครับผม ก็คงต้องเป็นอย่างนั้น
กูสีขาวเขาก็ไม่ได้ชอบกู
กูต้องตีกูต้องตีกูต้องตีกับอาเชิญอ่ะ
เฉินหรือเปล่า
เออ
เฉินไม่เหี้ยอะไร
โทษทีว่ะพอดีหัวหน้าแก๊งกูเรียกเชิญอ่ะ
โอ้โหหัวหน้าแก๊งเป็นคนที่ไหนเนี่ย
กูเลยต้องเรียกตาม กูเลยต้องเรียกตามหัวหน้าแก๊งกู
คือ
ว่าไป
ได้สีขาวไม่ได้ชอบกูอยู่แล้วแหละกูดูทรงละ
สีขาว
เออมันไม่ได้ค่อยได้ชอบกูอยู่แล้ว
อือฮึ แล้วมึงจะไปอยู่สีดำมึงไปอยู่โอเวอร์แล้วโอเวอร์เขาก็เป็นเพื่อนกันหรือเปล่าอันนี้กูไม่รู้นะกูไม่ค่อยรู้ข่าวเมืองนี้เท่าไหร่อ่ะ
อ๋อ
ใช่ แต่สีดำแต่สีดำที่ที่มึงจะไปอยู่ก็มันอันนี้ก็แล้วแต่อันนี้กูไม่รู้อ่ะอันนี้กูไม่รู้จริงว่าแบบมึงสนิทกับเขาอะไรเมื่อไหร่ยังไง
รู้ว่า ไอ้กูไม่สนิทกับใครเลยกูเข้ามาเนี่ยเจอมึงคนแรกเลย
อ่า
เออ ประมาณนั้นแหละกูจะสนิทกับใครอ่ะ
อันนี้กูไม่รู้อ่ะกูก็เจอมึงตอนนั้นอ่ะอืม
เออใช่
ใช่อ่าโทรศัพท์มึงมาอีกแล้ว กูลงจากรถนะ
กูตัดสายทิ้งเลยเป็นไงเพื่อมึง
โอเค โอเคได้
สุดปะ
ได้ครับ
บอกนะจริงจังกูจริงจังเลย
อืม ใจเย็นนะครับทุกคนครับดูให้มันสนุกนะครับไม่ทะเลาะกันนะเดี๋ยวกูไม่สนุกนะครับเฮ้ยเฮ้ยใครทำวะ
กูไปคุยกับโอเวอร์ เฮ้ย
ฮะโทษที
ฮะ สัตว์เอ้ยใครวะ
ไม่เมื่อกี้กูเห็นมันเฉี่ยวไง รถมึงเลอะเหมือนกันเลอะรถมึงเต็มไปด้วยคราบเลือด
คือคือคือแบบว่าชนเมื่อกี้คือกูลงมาหาเรื่องเลยนะ
อ้าวไอสัตว์ถ้าเมื่อกี้กูอยู่กูนี่ไปแล้ว จริงแล้วมึงจะไปไหนต่อเนี่ย
กูจะไปกาลาดสีชมพูกูจะไปหาเก็บตังค์ก่อน
บอกกูสิ กาลาสีชมพู หาเก็บตังค์ที่กาลาสีชมพู
เออแลนแลนแลนชมพู
แลนชมพูแลนชมพูอ่า
เออกูจะไปหาเก็บตังค์แป๊บนึง
อ่า ใจเย็นนะครับทุกคนเล่นให้สนุกครับ
ไม่มีใครเลยวะ